ทุกคนสวัสดีครับผมเต้ย where2run นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หนองประจักษ์นะฮะสวนสาธารณะหนองประจักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ผมมาวิ่งนะฮะแล้วผมก็ random อีกแล้วแบบสุ่มสุดๆผมนัดน้องคนหนึ่งที่แบบอยากคุยมากคนนี้เพราะว่าผมติดตามเขาผ่านทาง Instagram นะฮะแล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเป็นนักวิ่งที่ อยากจะทำความรู้จักนะฮะไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเหมือนกันนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่จะคุยกับเขาอย่างเป็นทางการวันนี้เชิญเขาเลยดีไหมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีน้องอั๋นนะครับอยากจะให้แนะนำตัวก่อนนิดนึงว่าเป็นใครอะไรมาจากไหน
อ๋อค่ะชื่ออั๋นนะคะก็อยู่อุดรธานีนะคะแล้วก็ เป็นนักวิ่งหน้าใหม่เพิ่งเข้ามา วิ่งเข้าวงการมาสักประมาณสัก2ปีแล้วค่ะ <chuckles>
คือบอกว่าเป็นนักวิ่งหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการนะ
ค่ะ เพิ่งเข้าวงการ
แต่ว่าวิ่งเมื่อกี้วิ่งรอบหนึ่งเมื่อกี้คนทักเต็มเลยน้องปลาวิ่งผ่านไปน้องปลาทีมชาตินะก็ทักทายน้องอั๋นนะฮะ เนี่ยคนรู้จักอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ไหว้แม่ค้าทักทายคน โอ้โหสุดยอดสวัสดีครับสวัสดีครับ สุดยอดเลยเมื่อกี้ครับวิ่งผ่านเราไป
<chuckles>
น้องปลาใช่ไหม
ใช่ค่ะน้องปลา
ใช่ทีมชาตินะฮะ
ทีมชาติ
เคยดูพี่หนุ่มสัมภาษณ์อยู่เดี๋ยวมีโอกาสนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูสัมภาษณ์น้องปลานะครับ บอกผมคอมเมนต์ข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาสัมภาษณ์น้องเขาขอถามนิดนึงน้องอั๋นอยากจะ แทนตัวเองว่ายังไงดีเห็นว่าเขียนใน Instagram ว่าเป็น LGBTQ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคค่ะโอเคก็เป็นตัวแทนของ ทรานส์เจนเดอร์ แล้วกันค่ะ
Transgender ขยายความนิดนึงได้ไหมว่ายังไง
Transgender คือคนที่ เปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะหรือ จากชายไปเป็นหญิงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจากชายไปเป็นหญิงอะไรอย่างนี้อยากจะสอบถามนิดนึงว่าก่อนหน้านี้น้ำหนักเยอะมากเนาะใช้เวลาเท่าไหร่ในการลดน้ำหนัก
ใช่ ก็ โอ้โฮจริงๆก็คือใช้เวลาไปเรื่อยๆเลยค่ะประมาณหลายปีจนแบบ น้ำหนักคงที่พอคงที่ปุ๊บมันก็เป็นแบบช่วงที่เราแบบอยากลองเปลี่ยนแปลงตัวเองคือประมาณช่วง โควิดมาพอดีอะค่ะประมาณปี 6 63ใช่ไหมคะ
อืม อืม
63ก็เลยลองมาวิ่งดูเพราะว่าวิ่งก็คือแบบ มันก็ไม่ได้แบบ contact ผู้คนมากอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ตอนนั้นคือเราก็วิ่งอยู่แถวที่ทำงานเราอย่างเงี้ยคนก็น้อยไม่ได้แบบ contact ใครอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ค่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆขยับเส้นทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน
อื ม
น้ำหนักก็ลดลงแล้วก็
เออ
มีการคุมอาหารร่วมด้วย
ตอนนั้นหนัก104กิโลกรัมถูกปะ
ตอนนั้นหนักลดลงมาถึงประมาณ80 84แล้วค่ะแล้วมันก็นิ่งเลยค่ะไม่ไปไหนเลยเราก็เลยลองวิธีใหม่ดู
อ๋อ ลองคุมอาหาร
ลองคุมอาหารแล้วก็มา cardio เพิ่มขึ้นในการวิ่ง
อ๋อครับ
ใช่
แล้วตอนเริ่มวิ่งเราเริ่มวิ่งยังไงหมายถึงว่าวิ่งศึกษาจากที่ไหนครับ
อ๋อ ตอนแรกเหรอคะ
อืม
ไม่ได้ศึกษาจากอะไรเลยค่ะ คือมีรองเท้าคู่หนึ่ง ก็คือรองเท้า คู่นี้
คู่นี้
ใช่ คือมันไม่ใช่รองเท้าวิ่งเลย มันก็
ซึ่งก็คือ Under Armour หรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ มันเป็น
อะไรอ่ะอ๋อ Skechers
Skechers รุ่นอะไรสักอย่างรุ่น
อาๆๆครับ
running อะไรสักอย่างสำหรับ อาจจะแบบนุ่มนิดหนึ่ง แต่ว่า
อืม
เราก็เอารองเท้าคู่หนึ่ง แล้วเราก็ลองวิ่งดู เริ่มจากวิ่งช้า ๆ ไปก่อน
อืม
แล้วค่อย ๆ ขยับความเร็วขึ้นนิดหนึ่ง
อืม
เอาที่เราแบบ พอทนได้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อย
อืม
ๆ จาก 5 กิโล เป็น 6 เป็น 7 ไปเรื่อย ๆ อะค่ะ
อืม
ยังไม่รีบเท่าไร
ยังไม่รีบเท่าไร
ใช่
วิ่งมาประมาณ2ปีเนาะใช่ไหม
วิ่งสุขภาพ 1 ปี แล้วก็ ประมาณเกือบจะ 3 ปีแล้วค่ะ ถ้างั้นต้องเป็น
โอเค
3 สิ ใช่
นอกจากการวิ่งแล้วเห็นว่ามีควบคุมเรื่องของอาหารด้วยนะตอนนั้น
ค่ะ อันนั้นคุม ก่อนหน้าคือคุมจริงจัง ก็คือกินให้น้อยกว่าใช้ ก็คือจะมีการแบบ คำนวณแคลอรี คำนวณปริมาณสารอาหารว่าเราแบบวันหนึ่งเราต้องกินเท่าไรแล้วเราก็ลองกะปริมาณเอา
อืม อืม
ก็คือแบบ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน แล้วก็ไฟเบอร์ อย่างเงี้ยเลยค่ะ ก็คือจำกัดจริง ๆ แล้วก็
อืม
ตัดหวานลงไปเลย ใช่
ตอนนี้หุ่นดีมากเลยครับ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ติดตามแล้วแบบหุ่นแบบเฮ้ย
<chuckles> มีกล้าม <chuckles>
เท่นะดูแบบแข็งแรงอะคราวนี้พอพูดถึงการวิ่งปุ๊บเนี่ย เราก็ค่อยๆขยับ level ขึ้นมาเนาะจากช้าๆสบายๆแล้วตอนนี้ไกลสุดคือเท่าไรครับที่เราวิ่ง
ใช่ อ๋อ ถ้าเป็นถนนเหรอคะ
ใช่
ก็จะเป็น 45 กิโล เป็น
45กิโล
ใช่ เป็น Ultra
อ๋อ
เป็นซุปเปอร์มาราธอนสิ ต้องเป็นที่ปีเขาค้อ เพราะเป็นถนนเนาะ เขาค้อมาราธอน
มารา มาราธอนแรกคือเขาค้อมาราธอน
ใช่ค่ะ เป็น ค่ะ เป็น Super Full
ครั้งนั้นอะไรดลใจให้วิ่ง Full Marathon ครับมันไกลนะสำหรับคนที่วิ่งแบบเพิ่งวิ่งมา2ปีแล้วไปวิ่ง Full Marathon
อยากลอง challenge ตัวเองดูว่าลองจะทำได้ไหม
เออ เออ
เราก็เลยลองแบบ ลองสมัครไป
อืม
พอสมัครไปมันก็เลยจะมี inspiration ว่า เฮ้ย
กูสมัครไปแล้ว
ก็ต้อง <chuckles>
<laughs> อะไรอย่างงี้
ต้องซ้อม คือต้องซ้อม ยังไงก็ต้องซ้อม เพราะเราต้องแบบคือเราต้องรอด
อ๋อต้อง
คือเราต้องแบบ เฮ้ย ลองดูสิ อะไรอย่างงี้ เพราะว่าเราก็ลองแบบ ลองงานวิ่ง 10 กิโลแล้ว อะไรอย่างเงี้ย 21 แล้ว อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย แล้วก็ลอง Full ดีกว่าไหม
อา
อะไรอย่างงี้ เราก็เลยลองแบบ
อืม
challenge ตัวเองไปเรื่อย ๆ เพิ่มระยะไปเรื่อย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วประสบการณ์ Full ครั้งแรกเป็นไงครับ
Full ครั้งแรกเหรอคะ
อืม
ก็คือยังตื่นเต้น จริง ๆ ตื่นเต้นตั้งแต่ทุกสนามเลย แล้วก็ Full ครั้งนั้นก็คือถามว่าตามเป้าไหม ตามเป้าค่ะ เพราะว่าตั้งไว้ให้แบบน้อยกว่า 5 ชั่วโมง
ฮะน้อยกว่า5ชั่วโมงด้วย
ใช่ค่ะ
Full ครั้งแรกน้อยกว่า5ชั่วโมง
<chuckles> ให้น้อยกว่า 5 ชั่วโมง เพราะว่า
เออ
เราก็ ถ้าเราทำได้ถือว่า เออ success ใน goal ของเรา คือ goal ของหนูคือไม่ได้เปรียบเทียบใครเลยนะ คือเปรียบเทียบกับที่หนูซ้อมมาว่า เฮ้ย เราซ้อมมาเท่านี้ เราจะทำตาม goal ตัวเองได้หรือเปล่า
แล้วเวลาเท่าไรครับน้อยกว่า5 ชั่วโมง
เวลา 4 ชั่วโมง 55 ค่ะ ก็เกือบ <chuckles> ก็เกือบเกิน ก็คือ
โหดนะ สุดยอดเลยนะ
เออใช่ มันลงเขาค้อมา 45 อย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วพอ full ปุ๊บติดใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ระยะไกลขึ้นเรื่อย
ก็ไกลขึ้นเรื่อย ๆ ก็ไป
ๆคือเมื่อกี้วิ่งไปคุยกับน้องไปบอกว่า สาเหตุที่เลือกระยะให้ไกลขึ้นเรื่อยๆเพราะอยากจะวิ่งให้ช้าลง เพราะว่าถ้าเลือกระยะสั้นเนี่ยตัวเองจะใส่จนสุดเลยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ๆ
แล้วมันไม่ enjoy ก็เลยแบบไกลออกไปเรื่อยๆ
ใช่
ตอนนี้ไกลสุดเท่าไหร่ฮะ
ไกลสุด แต่ว่าอันนี้จะเป็น Trail นะคะ
อา
ก็ 56 ค่ะแต่ 56 กิโล
5 อืม
แต่หนูไปหลงทางอีก 4 กิโล ก็เลยตีเป็น 60 ไปเลย <laughs> หนูหลงทาง
60 แล้วล่าสุดเห็นว่าสมัครงาน65กิโลไปด้วยใช่ไหม
อา ใช่ค่ะ 6 กว่าค่ะ ประมาณ 60
โอ้โฮสุดยอดมากๆแล้วจะวิ่งไกลขนาดนี้เนี่ยเราต้องมีการวางแผนการซ้อมยังไงบ้างอะเออ
ก็คราวนี้ก็จะเริ่มมีตารางเข้ามา
อืม
ตารางซ้อมเข้ามาว่า เออ เราจะต้องวิ่งวันไหน แต่คือตารางซ้อมของเรา เราอาจจะแบบ อาจจะไม่ต้องเป๊ะถึงขนาดนั้นน่ะค่ะ แต่ว่าคือพยายามทำให้สม่ำเสมอ เพราะว่าเราก็มีงานประจำของเราที่เราต้องทำอยู่
อืม
ใช่ แต่ว่าถ้าเรามีตารางแล้วเราก็จะ เออ ทำตามตารางให้มันเป็น routine ดีกว่า
แล้วใครเป็นคนวางตารางซ้อมให้เราครับ
โอ๊ย รุ่นพี่ค่ะ <laughs>
อ๋อแถวๆนี้ใช่ไหม
แถว ๆ นี้แหละค่ะ ก็เขาก็ส่งมา
อ๋อ
อย่างงี้ เราก็ เออ ลองทำดูแล้วกัน แล้วก็อย่างงี้ ลองทำดู
สัปดาห์หนึ่งวิ่งประมาณกี่วันครับ
สัปดาห์หนึ่งเหรอคะ สัปดาห์หนึ่ง 7 วัน ก็วิ่ง 5 วันค่ะ
วิ่ง 5 วัน
วิ่ง 5 วัน วิ่ง 5 วันพัก 2
อ๋อเออถือว่าวิ่งเข้มข้นมากเลยนะ Long run นี่วิ่งไกลสุดประมาณเท่าไรครับที่ตารางตอนเนี้ย
Long Run ตารางตอนนี้คือประมาณ 30 ค่ะ 30 กิโลถึง 35 ก็ลองไปเรื่อย ๆ ก่อน <laughs> เขาเพิ่งส่งตารางมา
<laughs> โอ้โฮ
หนูยังไม่ได้ซ้อมเลย <laughs>
พูดแบบส บายๆมากเลยอะ30โล Long run นะการที่เราเป็น ทรานส์เจนเดอร์ อะมีผลต่อการวิ่งไหม
จริง ๆ สำหรับตัวเองก็ไม่ได้มีผลสำหรับการวิ่งออกกำลังกายเลย รู้สึกว่ามันปกติมาก แต่ตอนไปแข่งคนอื่นอาจ ก็จะงง ๆ เหมือนงงกับเราเหมือนกันว่าเรา เอ๊ะ
ว่าเป็นอะไรยังไง
ยังไงอะไรแต่เราก็แบบ เออ เราก็ <chuckles> เราอาจจะโฟกัสที่เส้นชัยมากกว่า เราก็เลยแบบไม่ได้
อ๋อ
ไปโฟกัสตรง
เออแล้วพี่ได้ยินมาเรื่องหนึ่งก็คือเห็นมีงานหนึ่งไปวิ่งที่ภูกระดึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเราก็เข้าเส้นชัย
ใช
แล้วก็มี
่
staff จะมาคือเราเข้าเส้นเราติดลำดับอะว่าง่ายๆ staff ก็จะมาคล้องเหรียญให้เราแต่เราปฏิเสธว่าไม่ใช่
เออ ใช่ ใช่ ๆใช่ค่ะ ต้องปฏิเสธค่ะ
เออๆ
ก็ต้องบอกไปเลยว่า "เฮ้ย ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ ไม่ใช่นะคะ" อะไร ก็เลยแบบต้องเอาแบบเอาบิบให้ดู
อ๋อ
อะไรอย่างงี้
อื
ให้เขาเห็น
ม
เออ อะไร
คือก็ต้องชี้แจงว่าเราไม่ใช่นะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ๆ จริง ๆมีหลายงานแล้วค่ะ <laughs> ไม่ใช่
มีหลายงานแล้วที่ได้ถ้วยนะครับ
ที่เขา
<chuckles>
เออ ทำคนสับสนเลย
แล้วคราวนี้พี่ถามหน่อยในฐานะที่แบบว่าสมมุติวันหนึ่งพี่ต้องจัดงานอะ แล้วเวลาเรากรอกสมัครวิ่งอะมันต้องเลือกเนาะชายหญิงอะไรอย่างเงี้ย อั๋นคิดว่ามันควรจะยังไงกับ คือเราโอเคไหมที่จะต้องเลือกแบบไหนอย่างใดอย่างหนึ่งหรือยังไงครับเอออันนี้พี่ไม่รู้พี่อยากจะถามอา
อืม อ๋อๆๆ ถ้าเป็นปัจจุบันปกติก็คือเราก็จะติ๊กไปตาม
อืม
gender จริงๆของเราใช่แต่มันก็จะมีบางงานที่
Gender อา
อันนี้เป็นงาน major อยู่นะคะก็คือเหมือนกับเราเลือกเสื้อ
อืม อืม
แล้วเป็นทรงแบบไหนอย่างเงี้ยแล้วเราก็ตอนที่ไปเอาเหรียญหรือว่าไปเอาเสื้อเราก็จะเข้าเป็นของ
อืม
female ไปเลย
อ๋อ
ใช่ทั้งๆที่ bib เราก็เป็น male นั่นแหละค่ะแต่ว่าเราก็จะไปตรงช่องที่เป็น female ซึ่งเราก็รู้สึกแบบ
เออ
เฮ้ยดีจัง
เออ
เออแล้วก็ รู้สึกดีแต่ว่าตรงถ้าแบบว่าถ้าจะให้เลือกติ๊กอย่างเงี้ยเราก็เลือกติ๊กตาม
เออ ปกติ
ปกติอย่างงี้ใช่ก็ไม่ได้อะไร
อ๋อ แล้วเราอยากให้มันมี อีกมาอีกหมวดหมู่หนึ่งไหมหรือยังไง ในความคิดเห็นเรา
ก็ ถ้าในความคิดเห็นก็ในอนาคตก็อยากให้มีอีกหมวดหมู่หนึ่งก็คือ
เออ เป็นอะไรครับ
เป็นอาจจะเป็นในเรื่องของ ไม่ระบุหรืออาจจะเป็นระบุไปเลยว่าเป็นกลุ่ม LGBT เพราะว่าจะได้แบบ
อ๋อ ชัดเจน
ชัดเจนว่าเฮ้ยยังมีกลุ่มนี้อยู่นะเราอย่าเพิ่งเอากลุ่มเราไปข้างหลัง
อืม
<chuckles> นะแบบว่าเออ
อะไรอย่างงั้น
ใช่มันก็ยังจะมีกลุ่มเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
เออๆ อืม
แบบนี้อยู่
ครับ
อยู่ในกลุ่มนี้อยู่ซึ่งจริงๆก็เยอะนะ
คือ
<chuckles> เยอะ
อืมๆใช่ไงเพราะว่าพี่ก็เลยสงสัยไงว่าเอ๊ะเวลาปกติเราสมัครมันก็จะมีอะไรให้เลือกอย่างงี้เนาะ
เยอะมากเลย
ก็เลยอยากจะมาถามกับคนที่มีประสบการณ์ตรงว่าเออรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้
ใช่
อะ เปลี่ยน location อ้าว <chuckles> โอเคคราวนี้ไหนๆก็มาแล้วเนาะกับการพูดคุยกับ where2run นะครับสิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของการป้ายยารองเท้าวิ่งน้องอั๋น
ได้เลย
ต้องให้น้องอั๋นแนะนำรองเท้าวิ่งสักคู่หนึ่งครับคู่สองคู่ก็ได้มาแนะนำหน่อยว่าคู่ไหนดีช่วงนี้
เอาคู่เหรอคู่ที่หนูใช้ลงงานประจำก็จะเป็น
เออ
Saucony Pro 3ใช่
Saucony โอเค
Saucony Pro 3 แล้วก็
ตากล้องฮะเฮ้ยไอ้ใส่เหมือนกันเลย <chuckles> สีเดียวกันอันนี้ไม่ได้นัดกันมานะ
หนูซักแล้ว <laughs> ไม่ได้นัดนะคะไม่ได้นัดค่ะ
ไม่ได้นัดนะฮะ ผมก็ใส่ Pro 3นะฮะ
นี่เลยอุ๊ย
น้องอั๋นก็ใส่ Pro 3
ผ่านการใช้งานมาแล้วแต่ซักแล้วนะ
โอเค ทำไมถึงเป็น Saucony Endorphin Pro 3ครับ
หนูว่า มันให้ความรู้สึก ตัวเนี้ยอะค่ะตัวใหม่อะคือมันให้ความรู้สึกอีกคนละฟีลหนึ่งกับ Pro 2กับ1ก็คือมันนุ่มแล้วมันก็เด้งแล้วมันก็ไหลไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมาะกับแบบหนูอะที่ไปเรื่อยๆเป็นคนที่ไปเรื่อยๆจริงๆ
อืม ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆ50-60โลนะ <chuckles> ไม่ธรรมดานะ
เออใช่มันก็เลยแบบเออแล้วมันก็เหมาะกับคนเท้าหน้ากว้าง
อ๋อเท้าหน้ากว้างใส่ได้
เพราะว่าหนูใช่ๆหนูเป็นคนที่เท้าค่อนข้างหน้ากว้างหนูก็เลยแบบเฮ้ยอันนี้มันไม่บีบแล้วใส่แล้วมันไม่
อืม
หนูไม่เคยบาดเจ็บเลยเพราะว่าหนูใส่ตั้งแต่ Pro 1 Pro 2 Pro 3
แฟนตัวจริง Saucony โอ้โฮของแท้อันนี้ของแท้
<chuckles> หนูก็เลยแบบเออมันไม่บาดเจ็บหนูก็เลยแบบเฮ้ยยังไม่ย้ายยังไม่ได้ซื้ออะไรมาลองอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออหนูก็เลยแบบเออ
อื ม คือวิ่งยาววิ่งไกลก็ไม่มีปัญหาไม่เสียดสีไม่อะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
อ๋อโอเคนะครับเอาล่ะเพื่อนๆนี่ฮะคู่นี้น้องอั๋นใช้นะฮะ
<chuckles> คู่นี้ค่ะ
Saucony Endorphin Pro 3เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมี Endorphin Shift ออกมา สนใจไหม
<laughs> <chuckles> สนใจค่ะ <chuckles>
เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม
อาค่ะ <chuckles>
คู่เขียวๆอ่ะ
อืม
หรือถ้า Saucony สนใจนะนี่ฮะนี่เนี่ยแฟนพันธุ์แท้
<laughs>
Saucony อยู่ตรงนี้แล้วนะครับมีคู่ไหนไหมนอกจากคู่นี้
ก็จะมีอีกคู่หนึ่งที่ เป็น Trail ค่ะ เป็น Ultra
โชว์หน่อยโชว์หน่อยวิ่งถนนผ่านไปแล้วนะครับก็เป็น Saucony Pro 3 แต่ถ้าเกิดวิ่ง trail นะฮะเป็นคู่นี้ฮะนี่คือ Ultra
Mont Blanc หรือเปล่า
Mont Blanc
Mont Blanc ใช่ คู่นี้แหละค่ะ
ทำไมต้องคู่นี้น้องอั๋น
โอ้โฮ มี Sesa
เดี๋ยวพี่ช่วยถือ
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ หนูซักแล้วนะ ทำไมต้องเป็นคู่นี้เหรอ หนูประทับใจตรงที่มันพอใส่แล้วไปวิ่งบริเวณที่มันเป็นถนน หรือว่า เอ๊ย ไม่ใช่ บริเวณที่เป็นเขา หรือว่าเป็นหิน อย่างเงี้ย 1 คือมันเบา
เบา
เบา มัน การยึดเกาะดี แล้วก็มันก็สามารถที่จะวิ่งมันทั้งถนนได้ แล้วก็ทางที่มันเป็นแบบ ทุกเส้นทางอะค่ะ คู่นี้คือแบบใส่แล้วก็คือไหลลื่น แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องบาดเจ็บเลยนะ
ไม่บาดเจ็บเลย
หนูไม่บาดเจ็บ หรือว่าหนูแข็ง หนูอาจจะเป็นคนที่เวตเยอะมั้ง หนูอาจจะเวตขาเยอะหรือเปล่า
เวทขาเยอะ
ใช่ ก็เลยไม่ค่อยบาดเจ็บ แต่ว่าคือคู่เนี้ยที่มันประทับใจ คือตอนที่ลงงาน Ultra หนูลงงานแรกคือ Ultra เลย คือหนูซื้อมาจริง ๆ แล้วหนูควรที่จะลองใส่วิ่งก่อน แต่หนูก็คือเอามาใส่ ณ ตอนนั้นเลย
ใส่เลย
ซึ่งจริง ๆ ไม่ควรทำนะคะ <chuckles> ไม่ควรทำ ก็เลยแบบ เฮ้ย แล้วเราก็ไม่เป็นอะไรนี่ เราก็เลยแบบ เออ โอเคอะ เรารู้สึก
โหดจริง
ว่ามันโอเค แล้วเราก็ไปลุยน้ำลุยฝน แล้วล่าสุดที่หนูไปซ้อมมา หนูก็ เออว่ะ มันดี
ซื้อครั้งแรกใส่แข่งเลย50กว่าโล
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นอะไรด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้แล้วสภาพแบบยังดีเลยนะยังใหม่กริบเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดมากเลยเอ้ยน้องอั๋นเป็นคนเท้าแบบไหนเท้าปกติไหมเท้าเว้าเท้าล้มไหมครับ
เขาเรียกว่าอะไร เท้าแบน ๆ อะค่ะ
เท้าแบน
เท้าแบน
อ๋อเท้าแบนแต่ก็ใส่คู่นี้ได้
ได้
อ๋อโอเคหน้าเท้ากว้างไหมครับ
กว้างค่ะ
หน้าเท้ากว้างก็ใส่ได้เพราะว่า Altra เนี่ยเขาใส่หน้าเท้ากว้างอยู่แล้ว
อืม เท้ากว้างนี่คือใส่สบายเลยค่ะคู่นี้
โอเคอันนี้พี่ไม่เคยลองเนาะเพราะว่า
ใช่
น่าสนใจนะครับอันนี้ลองดูนะครับ Altra Mont Blanc นะฮะ Zero Drop ใช่ไหม
ใช่
ครับ
Zero Drop ค่ะ
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่เราไม่รู้นะ
ตอนนี้เซลส์เหลืออยู่ 4,000 ค่ะ
อ๋อราคาโอเคไม่แรงไม่แรงก็จะมีประมาณ2คู่นี้ใช่ไหมที่เป็น่ใช้อยู่ประจำโอเคครับแล้วก็มาถึงช่วงท้ายก็คือแน่นอนคนที่ดูวิดีโออันนี้เนี่ยก็คงอยากจะได้
Hard sale <chuckles> ใช ดีค่ะ
แรงบันดาลใจนี่ฮะมีคนทักทายอีกแล้วครับสวัสดีครับ เข้ากล้องได้ครับก็มีคนอยากจะได้แรงบันดาลใจแน่นอนจากวิดีโอนี้ คนที่แบบเพิ่งเริ่มวิ่งหรือว่าเพิ่งอยากจะลดน้ำหนักหรือว่าเป็น ทรานส์เจนเดอร์ หรืออะไรเงี้ยน้องอั๋นมีอะไรอยากจะฝากให้กับคนกลุ่มนี้ไหมครับที่เขาดูอยู่
อ๋อ ก็จริง ๆ แล้วก็คือ กีฬาวิ่งอะค่ะ เป็นกีฬาที่ ง่ายแล้วก็สบาย แล้วก็คิดว่าอยากจะฝากกลุ่มคนที่สนใจในการรักสุขภาพมาแบบออกกำลังกาย ซึ่งมันเป็นวิธีที่ง่ายค่อนข้างที่จะง่าย แล้วก็ในกลุ่มของ LGBT ก็คืออยากให้ออกมาเลยค่ะ ไม่ต้องเขินนะคะ มา enjoy กับมันเป็นกิจกรรมและ activity ที่มันค่อนข้างที่จะง่ายที่สุดแล้วแหละที่เราจะทำแล้วก็ทำแล้วมันรู้สึกแบบ relax สำหรับเราสำหรับหนูนะ แต่ว่าคิดว่าถ้าคนอื่นมาลองก็คิดว่าน่าจะโอเคมากใช่
อา ครับออกมาก็มา enjoy กันทุกคนก็เป็นเพื่อนกันเนาะเพราะว่าสังคมนักวิ่งก็แบบสบายๆ
ใช่มา enjoy สบายๆค่ะ
อย่างที่เราวิ่งวันนี้ครับโอ้โฮทักน้องอั๋นเยอะมากแบบผมเซอร์ไพรส์เลยว่าโอ้โฮเป็น Popular มากครับ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาเจอน้องวันนี้นะขอบคุณที่สละเวลามานะเลิกงานแล้วขับรถมา70กิโลเพื่อมาที่นี่เพื่อมาสัมภาษณ์แล้วก็พี่มาทำให้น้อง <laughs> ไม่ได้วิ่งด้วยตอนเนี้ย
เฮ้ยได้
โอเคโอเคอะแล้วเดี๋ยวมีโอกาสยังไงเดี๋ยวเราคงจะได้ไปวิ่งด้วยกันเนาะในอนาคตนะครับอาจจะรบกวนอีกนะถ้าเกิดพี่มาอุดร
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับต่อไปจะเป็นใครอยากดูใครนะครับคอมเมนต์มาถ้าเกิดผมมีโอกาสไปสัมภาษณ์ผมจะไปแน่นอนฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้ากับผมเต้ย where2run นะครับวันนี้ผมกับน้องอั๋นขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ